หวัดดีนะคะ มาเด้อค่ะเด้อมาเบิ่งป้าออนเฮ็ดอีหยังน่ะป๊าดพุ่นน่ะ มาฮอดกะยังบ่ทันได้อาบน้ำอยู่ค่ะยังเมื่อยอยู่เนาะนี่น่ะมาเห็นแม่ย่าเพิ่นเลือกปลาอยู่นี่น่ะ ปลายังก็ฮื้อนี่
ปลามัด
ปลามัดว่าซั่นว่าผู้ทู ปลามัดเด้อพ่อแม่พี่น้องลุงเพชรเอามาเบิ่งใกล้ๆเลยเพิ่นเห็นอยู่บ่นี่
ปลามัดนาปลามัดนา
เห็นอยู่บ่ค่ะคุณ FC เห็นอยู่บ่ค่ะนี่ค่ะ ปลามัดค่ะ บ่แม่นมัดคนเด้อค่ะเด้อเนี่ยคือปลามัดค่ะ ทำมัดคนเนี่ยสิใหญ่กว่านี้ค่ะ <laughs> แม่ย่าหัวเราะค่ะคำว่ามัดคนใหญ่กว่านี้ว่าซั่น มาเด้อค่ะเด้อมาเลือกซอยอันป้าออนกับอันแม่ย่าป้าออนเด้อค่ะ แม่ลุงเพชรนะคะนี่ค่ะ ก็จังซี่ล่ะค่ะบ้านนอกเฮาเนาะค่ะเนาะ ปลาเนี่ยมาแต่ไสก็ย่าเนี่ย
พันสูบน้ำเสนาปัง
อ๋อเพิ่นสูบน้ำใส่นาค่ะเพิ่นสูบน้ำใส่นาปังเนาะค่ะเนาะ
เออมันแห้งค่ะลูก
ป้าออนมาเห็นป้าออนเลยสะออนค่ะสะออนปลามัดค่ะผู้มกใส่ผักอีตูเนี่ยก็คากได้เนี่ยค่ะ
เออก็ว่าละมกใส่ผักอีตูเนี่ยล่ะ
แน่ๆค่ะโอ้ยเลือกแล้วก็สิมกใส่ผักอีตูว่าสั่นว่า
เลียนี่ก็สิเอ็ดปลาหลาปลาจอม
โอ้ อันนี้หันเลือกหรือบ่หรือยัง
เรียกแล้วเอาซื้อได้อันนี้ก็ซื้อมันมดมกมันก็บ่มดออกปลากันอันนี้เราเอาออกปลาเหยืด
อ๋อ เออถุงเดียวก็เอากินเลยถุงเดียวนั่น
มกแต่ปลามัดนี่แหละ
เขาบ่กินกันดอกน้ำจิ้มทั้งนั้น เขากินแต่เนื้อไก่ เนี่ย
ซื้อ
มกใส่ผักอีตูบ้านเฮา
ใส่มักพริกเด็บแหละ
ใส่หมักพริกใส่หัวตะไคร้เด้อค่ะเด้อ มื้อนั้นป้าออนกับมกปลาซิวอุ้ยความมันแซ่บ มกปลาซิว
นี่บ่แม่นปลาซิว
ใส่ใบแมงลักแน่ละกันตะไคร้เนาะตำใส่กับพริก
ปลามัดนะ
อันนี้ปลามัดเด้อค่ะบ่แม่นมัดอัน บ่แม่นมัดคนเด้อเขาเด้อมัดปลามัดอันนี้หั่น ถ้ามัดคนนี่ใหญ่กว่านี้อีก อยากเด้อยากเอาไปใส่ผู้อัน กลุ่มมันเที่ยวก็มอบใส่ลุงพลกับป้าแตนนี่ มัดนี่มัดนี่ โอ้โธ่แม่ย่าเป็นคนเลือกกับบ่อยากปานใดค่ะสงสัยเพิ่นบ่เห็นหุงปานใดเนาะค่ะเนาะ
ไม่ได้เห็นห้องปลาใดนี่ละ
บ่เป็นหยังดอกค่ะ
แล้วกันเนี่ย
กินไปนะคะนี่แหละค่ะบ้านนอกเฮาบ่มีมลพิษอีหยังดอกค่ะนี่ อาหารบ้านนอกบ้านนอกเรา ปลาหมัด เมนูปลาหมัดหมกใส่ ผักอีตู ตะไคร้พริกสด ตำให้ละเอียดละเอียดแล้วก็มาคลุกเข้าใส่กันกับหมกใบตองนะคะ โอ้ย ความมันแซ่บเด้อ เนียงข้าวฮ้อนๆ เนียงข้าวเหนียวฮ้อนๆ กินแล้ว โอ้ย เมนูอัน ซุมเจ้าไปกินน่ะเมนูอันหมูกระทะ หมูกระแทะอันนั้นสู้อันนี้บ่ได้ดอกค่ะ เออ ซุมเจ้ายังละคิดฮอดหมกปลามัด หมกปลามัดใส่อีตู่ ขอบคุณนะคะ คุณ FC ทุกท่านนะคะ นี่นะคะ ป้าอรเลือกปลาค่ะ ปลาเล็กปลาน้อยค่ะ ปลาหมัดเนาะ จะหมกใบตอง ยังไงก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ